เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของพี่น้ำหวานสุปรียานะครับที่มีโอกาสเดินทางไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับคำพูดที่เปิดเผยความรู้สึกความในใจของพี่น้ำหวานก็ทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยต่างภาคภูมิใจในตัวน้อง แล้วก็อึ้งในคำตอบของพี่น้ำหวานสุปรียาเช่นกัน ก็เรียกได้ว่าขนลุกกันทั้งงานสำหรับคำว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
จ่มวังหันนะคะ จ่มว่ามายืนอยู่นี่แล้วเหลียวเบิ่งบ้านอีหลาสะออน
อา
สะออนให้เหลียวเบิ่งแล้วก็ขนลุก
เออ
เด็กน้อยส่ำนี้อิหยังมาเก่งแท้ซั้นเคยดูคลิปไปเบิ่งคลิปเก่าๆน้องอยู่ที่ว่ายืนร้องเพลงกับพ่อกับแม่
เออ เออ เออ
ที่ว่าเป็นกระต๊อบน้อยน่ะ อันนั้นน่ะเบิ่งมาอยู่ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าจากจุดนั้นแล้วน้องมาฮอดจุดนี้
อืม
อ๋อบ่แม่นหนูเว้าปากเป็นเด้หนูเบิ่งตั้งแต่ในคลิปแล้วบัดนี้พอมาสัมผัสมายืนเบิ่งอยู่จั่งซี้เหลียวเบิ่งแล้วขนลุกก็เล่น
อืม
ยืนเว้ากับพ่อสอไปก็เลยว่าเออขนลุกอีหลีมีบุญมีวาสนา
อา
บุญน้องหลายแฮงก็สิว่าบุญหลายญ้อนหยังติมึงพี่น้อง
อืม เออ
แต่เว้าไปก็ขนลุกไปอีหลีเดะบุญหลายญ้อนหยังเด็กน้อยอายุส่ำนี้
เออ
FC มาจักว่ามาแต่ไสแหม
ครับ มาตุ้มมาห่มเนาะ
แม่นค่ะมาตุ้มมาโฮมกันแล้วบัดนี้ คนฮักหลาย FC หลาย แล้วก็เป็นวาสนาที่แบบว่าหนูก็หัวก็มาแล้วก็ได้มาบ้านน้องเลยเนาะได้มาสัมผัสได้มาเบิ่งจั่งซี้
ครับ อืม
วาสนาอีหลี <laughs> ป๊าดหนูขนลุกบ่เซา
เอา เพราะว่า
โอ้ยอีหลี แล้วบัดนี้อั่นมันเป็นบุญใหญ่
เออ
ถือว่าได้มาร่วมมันเป็นบุญมหากฐินเป็นบุญใหญ่
อืม
จักว่าพ่อๆแม่ๆเพิ่นมาแต่ไสเนาะ
ครับ
มาฮักมารู้จักกันจั่งซี้มันน้อยคนเดะที่สิแบบว่าเกิดมาแล้วสิมารู้จักกันเลยเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดให้คนฮักคนเอ็นดูเรา
ครับ ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับต้องใช้คำว่ามีการจับตาว่าใครที่เข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหลังๆมานี้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ติดตามบริบทของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอย่างละเอียดเนาะแล้วก็เคยได้ยินได้ผ่านแค่ในคลิปอะไรอย่างเงี้ยได้ดูแค่ในคลิปได้ยินแค่กับหูว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีบุญญาธิการมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งประเด็นนี้นั่นอยากจะหยิบยกเรื่องราวของพี่น้ำหวานสุปรียามาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในเรื่องราวของการที่เดินทางมาเวทีเดินทางมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกเนาะดูจากสีหน้าท่าทางแล้วแกน่าจะอึ้งจริงแกน่าจะภูมิใจแกน่าจะรู้สึกอัศจรรย์ใจจริงสำหรับคำว่าสาวน้อยเหมือนจันที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอายุเพียง 19 ปีแต่สามารถที่จะสร้างบ้านหลังโตๆมีรถคันงามๆให้กับพ่อแม่ที่คอยเลี้ยงดูมาตลอดเนาะพี่น้ำหวานสุปรียามีการเปิดเผยไว้แบบนี้ครับว่าเมื่อก่อนน่ะยังก็คือดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่านๆมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาอยู่ในวงการสาวน้อยหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้มีโอกาสดูคลิปเก่าๆโดยเฉพาะคลิปที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงอยู่ข้างกระต๊อบน้อยในส่วนของยังไม่มีการสร้างบ้านกันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วพ่อโจก็มีการพูดไว้ว่า นี่แหละขอให้หนูสู้เอาขอให้หนูตั้งใจเอาแล้วหนูจะมีบ้านหลังงามๆรถคันโตๆอะไรประมาณเนี้ยก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันบ้างแล้วในบางส่วนแต่พี่น้ำหวานก็รู้สึกว่ามีการดูคลิปหรือว่าอะไรมาหลายๆอย่างแล้วก็ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้แต่พอได้มาเจอเหตุการณ์จริงได้มาประสบพบเจอด้วยสายตา ด้วยตาเนื้อของตนเองจริงๆเนี่ยก็ทำเอาพี่น้ำหวานเนี่ยขนลุกอยู่ไม่หายเลยแล้วแกก็ตลอดคลิปที่มีโอกาสได้เปิดใจได้พูดคุยกับ FC แฟนคลับอย่างพ่อสอหนุ่มทะเบียนและอีกหลายๆคนที่ร่วมสัมภาษณ์พี่น้ำหวานแกก็บอกว่ามีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ไม่คิดว่าเด็กน้อยเพียง19ปีจะเกิด บารมีได้ขนาดนี้สำหรับบารมีอุ๋งอิ๋งที่นั่นได้เล่าไปคลิปที่ผ่านมานี่เองทุกคนและนี่ก็คืออีกหนึ่งเครื่องการันตีว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับบารมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับความมุมานะความพยายามของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไร้ดราม่า ปฏิบัติตัวประพฤติชอบชั่วดีอยู่ในวงการหมอลำได้อย่างใสสะอาดแล้วก็เป็นที่รักของ FC แฟนคลับส่งผลทำให้นี่แหละครับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นมันก็เลยมีแต่สิ่งดีๆที่จะเข้ามา ในตัวน้อง ในวงการหมอลำพี่น้ำหวานสะท้อนด้วยนะครับว่า อายุเพียง19ปีแล้วก็เป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่คิดว่าจะสามารถหลอมรวมจิตใจพ่อพ่อแม่ FC มากมายก่ายกองได้ขนาดนี้ไม่คิดว่าจะเจอกันเพียงแค่ผ่านคลิปแล้วก็จะทำให้ทุกคนรักมากมายได้ขนาดนี้หลายๆคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหลายๆคนอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกแต่มีจุดหมายปลายทางเดียวกันนั่นก็คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆคนไม่ได้เดินทางไปแต่ร่วม เสพคลิปร่วมดูคลิปผ่านช่องพ่อการชัยผ่านช่อง พ่อนนท์แล้วก็อีกหลายๆช่องที่ถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องยอมรับว่าวันนี้ยอดวิวเสถียรอย่างมากยอดวิวหลัก 2-3 หมื่น 50,000 เกือบแสนอัพเกือบทุกคลิปก็นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เป็นอีเวนต์ใหญ่สำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันสะท้อนให้เห็นว่าพลังเงียบของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เขาอาจจะดำเนินชีวิตของเขาไปในรูปแบบต่างๆในแต่ละวันในแต่ละคืนแต่สุดท้ายแล้วถ้ามีอีเวนต์ใหญ่หรือว่ามีกิจกรรมที่รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อพ่อแม่ FC เขาก็จะเดินทางหรือไม่เขาก็จะเข้ามาร่วมชมคลิปเพื่อเป็นการร่วมแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงสื่อต่างๆช่องยูทูบเบอร์ต่างๆจับตาสำหรับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้และในช่วงค่ำหลายๆคน FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักแล้วก็ศิลปินอีกมากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงต่างไปร่วมพิธีสงฆ์ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำโดยพ่อโจแม่นุชน้องลำเพลินแล้วก็อุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยที่เป็นเจ้าภาพผ้าป่า ขออภัยครับที่เป็นเจ้าภาพงานกฐินบุญใหญ่ 30 ตุลาคม 2568 นี้ มันเป็นภาพบรรยากาศที่ยืนยันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่การันตีในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนที่ดำเนินชีวิตมาก็อาจจะไม่ได้เท่ากับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นนี่ก็คือบารมีนั่นก็คือบุญเก่าที่เกิดขึ้นและนี่ก็คือความน่ารักความน่าเอ็นดูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ปฏิบัติตัวอยู่ในวงการหมอลำได้อย่างใสสะอาดส่งผลทำให้พ่อแม่ FC เนี่ยมีความรักและเอ็นดูแล้วก็นี่แหละครับมาร่วมด้วยช่วยกันในบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วพี่น้ำหวานสุปรียาก็เดินทางมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกซึ่งเป็นสิ่งใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจพี่น้ำหวานพูดไว้ได้น่าสนใจหลายๆมุมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วมาในอดีตจนถึงปัจจุบันหลายๆคนก็คงได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วแต่พี่น้ำหวานเป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางมาแล้วก็ได้มาสะท้อนเรื่องราวสะท้อนมุมมองสะท้อนความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจว่า เกิดความภาคภูมิใจเกิดความตะลึงเกิดความอัศจรรย์ใจแล้วก็เกิดความทึ่งในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างมากหลังจากที่ได้ทราบข่าวแล้วก็ได้ทราบบารมีน้องมาพอสมควรแต่สุดท้ายแล้วมาเจอเหตุการณ์จริงถ้านั่นรู้สึกว่านั่นไปบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกนั่นก็คงจะขนลุกแล้วก็คงจะมีความภาคภูมิใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเช่นหลายๆคนที่ได้มีโอกาสเดินทางไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นกันเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาอวดโอ้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาเล่าข่าวเพื่อเป็นการแบบอวยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่มันเกิดขึ้นผ่านหน้าสื่อผ่านช่องยูทูบเบอร์ผ่านเรื่องราวชีวิตจริงที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วมันเห็นผลเป็นรูปธรรมสำหรับคำว่าไอดอลของใครหลายๆคนสำหรับแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนมันเห็นผลเป็นรูปธรรมมีความตั้งใจมุมานะความพยายามไม่เคยทำร้ายใครความพยายามไม่เคยทำให้ใครรู้สึกว่าจะต้องเหนื่อยเปล่านี่มันก็คือเห็นผลเป็นรูปธรรมอุ๋งอิ๋งมีบ้านอุ๋งอิ๋งมีรถอุ๋งอิ๋งมี FC อุ๋งอิ๋ง มีงบประมาณมีเงินมี ทรัพย์สินมากมายก็เกิดจากนี่แหละครับความมุมานะพยายามความน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็ความอดทนที่ไม่ทะเลาะไม่ดราม่ากับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นก็เลยอยากจะหยิบยกประเด็นของพี่น้ำหวานสุปรียามาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นการขยายความแล้วก็แตกยอดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของพ่อแม่ FC หลายๆคนคงได้เห็นคลิปแล้วหลายๆคนก็คงได้ สัมผัสบรรยากาศกับภาพความรู้สึกที่เกิดขึ้นในบุญกฐินใหญ่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว แล้วก็นี่แหละครับมาร่วมส่งกำลังใจกันให้กับทั้งศิลปินวง1และวง2แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ร่วมทำความดีทำบุญแบบนี้อยู่เรื่อยๆแค่นั้นเองสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็อยากจะสะท้อนเรื่องราวของพี่น้ำหวานสุปรียาที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ